มาดาม มาดาม
มาดาม
มาดาม เจอบัตรประชาชนกับบัตรนักเรียนของผู้ตาย อายุ 16 ปี นักเรียนม.5 ค่ะ
ไม่พบอาวุธในจุดเกิดเหตุไม่มีคราบเลือดกับบาดแผลที่น่าสงสัยยังไม่รู้สาเหตุการตาย
สถานีตำรวจเขตกลาง
เชิญค่ะ
ผู้หมวดเกาฮุย รหัส 226310 วันนี้มาวันแรก รายงานตัวกับสารวัตรมาดามทางครับ
ยินดีต้อนรับ คนกันเองนั่งสิ
ไม่ได้ มาทำงานวันแรกต้องไปทางการหน่อย ขอบคุณที่ให้โอกาสผมมาอยู่ที่นี่กับคุณ
ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง ฉันยินดีให้โอกาส
ขอบคุณครับมาดาม
เชิญค่ะ
มาดาม คดีพบศพเมื่อเช้านี้เบื้องต้นมั่นใจว่าเป็นนักเรียนหญิงอายุ 16 ปีค่ะ
พอดีเลยซีเค คนนี้ผู้หมวดเกาหุยเพิ่งมาใหม่ คนนี้ผู้กองซีเคนะซีเคให้เขารับตำแหน่งของอาอู
โอเคค่ะ
ไม่รบกวนแล้วมาดาม ผมออกไปก่อนนะ
ต่อเลย
เมื่อคืนนี้ตอนที่เลี้ยงส่งอาอู่ในบาร์ใกล้ๆฉันเจอนักเรียนหญิงคนนี้แล้วค่ะ
นี่อาเจียนมีเรื่องจะถามหน่อย
อ๋อ เธอไปไว้ตรงนู้นนะ
ตรงนู้นเหรอ
ใช่แล้ววางบนชั้นเลยวางดีๆ ทางนู้น
อ๋อรับทราบครับ อ๋อสวัสดีครับ ฮัลโหล
โอเครับทราบ ใช่ตรงนี้ไหม
เมย์ได้ผลชันสูตรศพหรือยัง
ยังค่ะ
ช่วยเร่งให้หน่อย
ได้ค่ะมาดาม
ซีเคที่ของผู้ตายครับ
ห้องแลบว่ายังไงอย่าลืมบอกฉันด้วยนะ
ได้ครับมาดาม
มัธยมปลายฮั่นซาเหลียงหมินซือ
ผู้ตายชื่อเหลียงหมินซือชื่ออังกฤษเมซี่นักเรียนม.5 มัธยมปลายฮั่นซา สันนิษฐานเวลาตายเบื้องต้นคือระหว่างตี 3ถึง6 โมงเช้าของวันนี้ จุดเกิดเหตุที่พบศพเป็นตรอกเลขที่98ถนนจีซื่อหนาย่านจงหวน ศพไม่มีร่องรอยการเคลื่อนย้ายคาดว่าเป็นจุดเกิดเหตุที่หนึ่ง ประมาณ6 โมงเช้าวันนี้พนักงานทำความสะอาดพบศพเป็นคนแรกเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุพบว่าไม่มีชีพจรส่วนข้าวของของผู้ตายทั้งเงินมือถือและบัตรรวมถึงทรัพย์สินอื่นๆยังอยู่ครบค่ะ
ผลชันสูตรศพเบื้องต้นเป็นยังไง
ท้ายทอยของผู้ตายมีอาการบวมโตนิติเวชพบอสุจิในร่างกายของเธอยืนยันว่าก่อนเสียชีวิตมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย นิติเวชตรวจกระเพาะและเลือดแล้วพบยาเสพติดชนิดเข้มข้นเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายเสพยาเกินขนาดทำให้โลหิตเป็นพิษเฉียบพลันและเสียชีวิต
ค้นเจอยาเสพติดที่ตัวผู้ตายหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ฉันรบกวนให้นิติเวชช่วยตรวจสอบว่าผู้ตายเสพยาชนิดไหนกันแน่
นี่ถึงแม้เด็กอายุ16จะเสพยาเกินขนาดจนเสียชีวิตแต่ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมตายตรงนั้นยังต้องตรวจสอบกันต่อไปซีเคเธอตามต่อ
ได้ค่ะมาดาม
สำหรับคดีนี้คงต้องเหนื่อยกันหน่อยฉันจะส่งคนไปช่วย
ที่จริงเมื่อคืนนี้ผมเคยเจอผู้ตาย
คุณไปเจอผู้ตายที่ไหน
เมื่อคืนผมอยู่ที่โซนบาร์จงหวน ผมเห็นเขาแย่งสร้อยข้อมือกับผู้หญิงอีกคน ผมตรวจบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็เลยปล่อยไป
ได้จดหมายเลขบัตรประชาชนไว้ไหม
เปล่าครับ
ไม่เป็นไร ในเมื่อคุณเคยเจอผู้ตายงั้นคุณช่วยซีเคร่วมมือกันดีๆนะ
รับทราบมาดาม
คุณจะไปไหน ไม่ไปบ้านเด็กเหรอ
ไปโรงเรียนเธอก่อน ยังไม่เจอครอบครัวเธอเลยทางโรงเรียนบอกว่าพ่อแม่หย่ากัน4 ปีแล้วผู้ตายอาศัยอยู่กับแม่ เฮ้ย ลูกสาวอายุแค่16หายตัวไปทั้งคืนก็ไม่ตามหาเป็นแม่แบบไหนกัน
ช่วยไม่ได้ แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน